หรอคะ โชคดีนะคะหมอ
ถ้าผมเรียนจบ ผมจะมาฝึกงานที่นี่นะครับ
ต้องฝึกอีกหรอคะ
ครับ หวังว่าถึงเวลานั้น ผมจะได้เจอคุณพิมพ์อีกนะครับ
ค่ะหมอ ได้เจอกันแน่นอนค่ะ
เมื่อเวลาผ่านไป 6 ปี หมอนพทำเรื่องฝึกงานมาที่โรงพยาบาลท้องถิ่นอีกครั้ง และเขาก็ดีใจมากที่โรงพยาบาลมีการพัฒนามากกว่าเดิม ได้สร้างตึกใหม่หลายตึก ไม่เงียบเหงาเหมือนแต่ก่อน เขาเตรียมเข้าไปทักทายพิมพ์ที่เดิมที่ห้องเก็บศพ สวัสดีครับ พิมพ์อยู่ไหมครับ
สวัสดีค่ะ พิมพ์เหรอคะ ที่นี่ไม่มีคนชื่อพิมพ์ค่ะ มาผิดห้องหรือเปล่าคะ
หมอนพทำหน้าเศร้าและเดินกลับไปทำงานต่อ พอผ่านไป2 สัปดาห์ หมอนพทำงานปกติ และเป็นหมอเวรยามดึกในเย็นวันศุกร์ และเขาก็อดที่จะเดินผ่านไปทางห้องดับจิตไม่ได้เลย
เจอกันอีกแล้วนะคะคุณหมอ วันนี้อยู่เวรดึกเหรอคะ
ครับ
กระแตจ้ามานี่หน่อยจ้า มาช่วยพี่หน่อยจ้า
หมอนพจำเสียงพิมพ์ได้ จึงรีบเดินตามกระแตไปในห้องนั้น เขาตาลุกวาวและท่าทางดีใจจนเสียทรง พิมพ์ไปไหนมาหรอครับ พิมพ์หันมาช้าๆ เมื่อได้ยินเสียงคนที่คุ้นเคย อ้าวขอโทษครับ ผมจำคนผิด
ไม่ผิดหรอกค่ะ พิมพ์เองค่ะ
หมอนพตาค้าง เมื่อเห็นสิ่งนั้น เป็นผู้หญิงที่หน้าตาสวยมาก ไม่มีร่องรอยแผลเป็นเลย เหมือนพิมพ์คนเดิมเลย ใช่เหรอครับ แต่คนที่ผมรู้จัก ไม่ได้หน้าตาแบบนี้ครับ
ฮันแน่ คุณหมอจำพิมพ์ไม่ได้จริงๆหรอคะ มันดีกว่าเดิมหรือแย่กว่าเดิมคะ
สวยมากครับ
พิมพ์เข้าร่วมโครงการทำศัลยกรรมที่แผนกเปิดใหม่ค่ะ เป็นหนูทดลองค่ะ และออกมาเป็นแบบนี้
นี่ทดลองเหรอครับ ดีขนาดนี้เลยเหรอครับ
คุณหมอเป็นแฟนพี่พิมพ์เหรอคะ เปล่าจ้า
เดี๋ยวเจอกันนะพิมพ์ ผมไปก่อนนะครับรีบเดินออกมาด้วยอาการที่เขินอาย
หมอนบ
และดีใจสุดๆที่ได้เจอพิมพ์ และได้คิดจะบอกความในใจกับพิมพ์
หมอนบหน้าตาดีนะคะพี่ เขามาถามหาพี่ตั้งแต่วันแรกที่มาประจำเลยนะคะ แต่ตอนนั้นน่ะหนูไม่รู้จักพี่เลย หนูเลยบอกว่าไม่มีคนชื่อพิมพ์ค่ะ
งั้นเหรอ
และพี่พิมพ์ชอบหมอไหมคะ
นี่ทำงานได้แล้ว อู้เหรอ เดี๋ยวพี่ประเมินให้ไม่ผ่านนะ
จ้าพี่แหมแซวนิดเดียวเอง
เมื่อเช้าแสงอาทิตย์สาดส่อง หมอนพเห็นพิมพ์ตรงทางเดิน จึงรีบวิ่งเดินเข้าไปหาพิมพ์ สวัสดีครับ คุณพิมพ์ มาเช้าจ้ะครับ กลางวันทานข้าวด้วยกันไหมครับ
กลางวันนี้เหรอคะ ว้าแย่จังค่ะ พิมพ์มีนัดแล้วค่ะ วันอื่นแล้วกันนะคะ
งั้นพรุ่งนี้นะครับ
ได้ค่ะ
พอถึงวันนัด หมอนพก็เดินไปรับพิมพ์ตอนกลางวันอย่างตื่นเต้น
คุณหมอมาตรงเวลาจังเลยนะคะ
ครับ ผมกลัวพิมพ์จะลืมหมอนะสิครับ
จะลืมได้ไงล่ะคะ ไปค่ะ พิมพ์พร้อมแล้วค่ะ
วันนี้คุณพิมพ์สวยจังครับ
สวยเหรอคะ ชุดนี้คุณหมอไม่เคยเห็นมั้งคะ แปลกตาเหรอคะ
หลังจากที่ทั้งคู่ทานข้าวด้วยกันทุกวัน และมีเย็นวันหนึ่ง พิมพ์และคุณหมอก็ตัดสินใจไปเดินเล่นในสวนอันเงียบสงบ พระจันทร์เต็มดวง เปล่งแสงอันอ่อนโยนแสงสว่างไปทั่ว
ที่นี่สงบมาก ไม่คิดว่าจะรู้สึกสงบขนาดนี้เลยค่ะ
ครับเงียบมากครับ แตกต่างจากด้านหน้าโรงพยาบาลเลยครับ
พิมพ์ยังไม่ได้ขอบคุณคุณหมอเลยค่ะ เมื่อตอนแรกที่เราพบกัน ก็มีเรื่องต้องให้คุณหมอช่วยในครั้งนั้น ถ้าไม่มีคุณหมอมาช่วยตอนนั้น ฉันคงสติแตกแล้วก็ได้ค่ะ
หมอนบยิ้มอย่างอบอุ่นและจับมือพิมพ์ พิมพ์ ผมมีเรื่องอยากจะเล่าให้ฟัง
จบแล้วจ้าเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้า